คุณเชื่อไหมครับว่านี่คือผักกาดดองจากท้องตลาดที่ปัจจุบันถูกนำไปจำหน่ายในธุรกิจโมเดิร์นเทรดหลายสาขาทั่วประเทศ อะไรที่ทำให้ป้าบัวมาอยู่ในจุดนี้ได้ และที่สำคัญ ป้าบัวคือใคร คนเนี้ยป้าบัว ส่วนเนี่ยก็ป้าบัว ส่วนคนเนี้ยพี่เป็นใครครับ
ผมก็คือป้าบัวรุ่นที่ 3ยายบัวเป็นแม่ค้าขายผักกาดดองในตลาดสดคนหนึ่งขายมาประมาณ 60 ปีแล้วครับ แล้วก็ส่งต่อมาถึงลูกสาวของป้าบัว แต่ตรงนี้เป็นจุดที่เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากมัดถุงขายมาใส่ถุงซีล ผมได้รับโจทย์มาว่า
ทำยังไงก็ได้ให้ป้าบัวขายได้ทั่วประเทศ
ทำยังไงอะคือเราอยากให้ธุรกิจนี้มันเจริญเติบโต แต่ตอนนั้นกำลังการผลิตของผมมีข้อจำกัดเพราะใช้หม้อต้มธรรมดาจะผลิตให้มากขึ้นก็ต้องเพิ่มต้นทุนทุกอย่าง ซึ่งมันได้ไม่คุ้มเสีย คิดแล้วคิดอีกคิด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 วนไปคิดวนมา อย่าว่าจะไปทั่วประเทศเลย แค่ไปข้างหน้าก็ยากแล้ว ตอนนั้นไม่รู้ทำยังไงต่อ มันมีแต่ความไม่รู้เต็มไปหมดเลย ตอนนั้นบริษัทจมอยู่กับปัญหาตรงนี้นานมาก ธุรกิจเราไม่ไปไหนสักที จะทำอะไรก็กลัวไปหมด กลัวความไม่รู้ของเรานี่แหละ ก็เลยคิดได้ว่าคนเราไม่ได้เกิดมารู้ทุกอย่างนี่ เราก็แค่เข้าไปถามไง ถามไม่ได้ ก็ลองทำเลย อันไหนทำไปจนสุดแล้วมันไม่รอด ผมก็ไปทำอีกทาง ไปถามคนที่มีประสบการณ์ มีความรู้ แล้วผมก็ได้มาเจอกับสเต็ปในตอนนั้นน่ะ ผมก็ไม่รู้จักหรอกว่าสเต็ปคืออะไร ผมก็แค่เข้าไปถามว่าเขาทำอะไร เราก็ได้รู้ว่าสเต็ปเขาพร้อมช่วยเหลือผู้ประกอบการอย่างเราๆอยู่แล้ว เขามีทีมพัฒนา มีนักวิจัย มีโครงการหลาย ๆ อย่างที่เคยทำแล้วประสบผลสำเร็จสามารถเชื่อถือได้ แต่คราวนี้เราไม่ได้ทำคนเดียวแล้ว เรามีมืออาชีพที่เราเชื่อมั่น ก็ได้เครื่องพาสเจอร์ไลซ์มา ซึ่งเกิดจากการวิจัยของอาจารย์ ร่วมมือกับทางสเต็ปเครื่องพาสเจอร์ไลซ์แก้ปัญหาของเราได้ตรงจุดทุกอย่าง ประหยัดทรัพยากรได้ ผลิตได้มากขึ้น และมีมาตรฐาน พอเราก้าวข้ามขีดจำกัดในการผลิตไปได้ ป้าบัวก็ก้าวไปได้ไกลมากขึ้น ตอนนี้เรียกได้ว่าป้าบัวอยู่ในจุดที่เติบโตมากครับ เกิดการจ้างงานเพิ่มมากขึ้นในส่วนของการบรรจุลงแพ็ค เราทำสินค้าตัวอื่นๆออกมาได้มากขึ้น สินค้าของเราอยู่ในห้างสรรพสินค้าทั่วไปมากกว่า 300 สาขาทั่วประเทศ ตอนนี้เราตีตลาดภาคเหนือกับภาคอีสานได้ แต่ยังเหลือภาคกลางกับภาคใต้ที่ยังคงเป็นความท้าทายให้เราก้าวเข้าไปหา เพราะความไม่รู้ทำให้ป้าบัวก้าวมาถึงจุดนี้ได้ เพื่อที่จะบอกกับทุกคนว่า จงกล้าลงมือทำอย่ากลัวคำว่าไม่รู้